วันนี้ก็อยากจะมา แบ่งปัน กับ พี่น้องนะครับ เกี่ยวกับ คุณสมบัติบางประการนะฮะ ที่ จะต้องพัฒนาขึ้น ในชีวิตของเราเพื่อที่จะให้การปฏิบัติ ของเรานั้น สำเร็จผล เกิดผล ผมเคยบอกกับพี่น้องนะครับว่า ในโลกของเราเนี่ยมันก็มีกฎธรรมชาติ แต่นั้นถ้าคุณจะ เลี้ยงลูกให้โต หรือว่าคุณจะปลูกพืชปลูกผักให้มันได้ผล สิ่งแรกก็คือว่าเราก็ต้องไปศึกษา ไอ้ธรรมชาติ ของพืชผักของแต่ละชนิด ไม่ใช่ว่าเราสักอยากจะปลูกอะไรเราก็ปลูก หรือว่าเราเพียงแต่เอาเม็ดไปใส่ในดินแล้วก็รดน้ำมัน มันอาจจะขึ้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดผล เราก็ทราบนะครับว่าต้นไม้บางชนิดผลไม้บางชนิดเนี่ยอย่างดอกไม้ผลไม้เมืองหนาว ถ้ามาปลูกในเมืองร้อน มันก็ไม่ได้ผล หรืออะไรที่เป็นของในเมืองร้อนไปปลูกในเมืองหนาว มันก็ไม่ได้ผล พูดโดยสรุปแล้วก็คือว่า เราต้องเรียนรู้ถึงกฎธรรมชาติ มันจะต้องมีคุณภาพอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเป็นองค์ประกอบ ที่จะทำให้การเจริญการเติบโตเนี่ยเป็นไปตามขนาดของมันได้ พวกเราทั้งหลายแต่ละคนก็อาจจะบอกได้ว่าเราก็เป็นเหมือนกับเมล็ดพืชของพระเจ้าที่พระเจ้าหว่าน และพระองค์ก็ปรารถนาอยากจะเห็นว่าการรับใช้ของเราเนี่ย เป็นการรับใช้ที่เกิดผลเพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกใช่ไหมครับว่า ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และทำไมครับ และใช้ท่านทั้งหลายไปเพื่อที่จะ เกิดผลหรือว่าแต่งตั้งท่านภาษาอังกฤษใช้คำว่า ordain สถาปนาท่านแต่งตั้งท่าน เพื่อออกไปเกิดผล และผลของท่านนั้นจะ คงอยู่ดำรงอยู่ ถ้าเราได้ยึดหลักการอันนี้ไว้ในชีวิตของเราพูดกับตัวของเราเองตลอดเวลาว่า เราถูกเลือก จากพระเจ้า และได้ถูกกำหนด ได้รับการแต่งตั้งได้รับการเจิม เพื่อให้ชีวิตการรับใช้ของเรานี้จะเป็นชีวิตที่ เกิดผล แน่นอนในการที่เราจะทำเป็นทีมเนี่ย องค์ประกอบที่ทำให้เกิดผลเนี่ยมันยิ่งดีขึ้น เพราะว่าบางคนนี้ก็ เป็นผู้ออกไปหว่าน บางคนก็ไป รดน้ำ บางคนก็เฝ้าดูแลรักษา และแต่ละคนเนี่ยทำงานคนละแง่คนละมุมเนี่ย ก็ทำให้ งานที่ได้เริ่มต้นนั้นมันได้เกิดผล เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เราไม่ควรที่จะมีข้ออะไรที่สงสัยหรือมีข้อกังขา ถ้าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นกระทบ ทำให้เราสงสัยเราก็จะต้องเอาชนะความสงสัยนั้นให้ได้อับราฮัมก็ เผชิญสิ่งนั้นนะครับ เมื่อพระเจ้าสัญญาอับราฮัมว่าเขาจะมี ลูกดก แต่ว่า สิ่งที่พระเจ้าสัญญานั้นไม่ได้เกิดขึ้น ในเวลาที่ อับราฮัมคิด และก็ล่วงเลยไปจนกระทั่ง เหตุผลธรรมดา ไม่สามารถที่จะ รับได้นะครับว่า เขาจะเป็นไปอย่างที่พระเจ้าตรัส แต่อะไรที่พระเจ้าตรัสแน่นอน สิ่งเหล่านั้นก็จะต้องสำเร็จอับราฮัมมีความแน่ใจว่าสิ่งที่เขาได้ยินจากพระเจ้านั้นไม่ผิด ไม่ใช่อะไรที่เป็น การ แอบอ้างว่านี่เป็นเสียงของพระเจ้า ฉะนั้นจะมีความแตกต่างนะมีบางคนที่จะแอบอ้างว่าพระเจ้าตรัสอย่างนั้นพระเจ้าตรัสอย่างนี้พระเจ้าบอกอย่างนั้นพระเจ้าบอกอย่างนี้ แต่คุณยืนอยู่บนสิ่งที่คนคาดว่าพระเจ้าพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้เนี่ย และมันไม่ใช่ ชีวิตของคุณก็อยู่ในที่อันตราย แต่ว่าถ้าเราได้ชัดเจนว่าพระเจ้าได้ตรัสพระเจ้าได้บอก แน่นอนในสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ในพระวจนะของพระเจ้า อับราฮัมนั้นมีความเชื่อ ถ้าพระเจ้าได้ตรัสอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ถึงแม้ว่าอาจจะ ไม่ได้เป็นเวลาที่ ได้กำหนดที่ตนเองกำหนด ในพระคัมภีร์บอกความเชื่อของอับราฮัมไม่ได้อ่อนลง ใช่ไหมฮะ จนในที่สุด พระคัมภีร์ก็ยืนยันนะฮะว่าพระเจ้าได้ทรงให้ตามนั้น การที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อว่าเราจะมีอะไรที่จะยืนมั่นอยู่ได้ในชีวิตของการรับใช้ เราทั้งหลายถูกเรียกมาด้วยกันนะฮะมาที่จะรับใช้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดผลอย่างนั้นน่ะ ตามที่พระเจ้าได้ตรัสตามที่พระเจ้าได้สัญญาตามที่พระเจ้าต้องบอกมันเกิดผลแน่นอน ก็เหมือนกับ ผมได้ยกตัวอย่างถึงต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยพันธุ์ของมันเนี่ยมันดกแน่นอน ใช่ไหมครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะปลูกยังไงก็ได้เราไม่แคร์เกี่ยวกับอะไรครับสิ่งแวดล้อมเราไม่แคร์เกี่ยวกับธรรมชาติของมันเพราะว่าพันธุ์ของมันเกิดผลแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ ว่าการเกิดผลของต้นไม้ตัวนี้จะต้องปลูกให้ถูกตาม หลักการของธรรมชาติ บางทีเราก็สงสัยว่าเพราะอะไร เราจึง ไม่สามารถที่จะเกิดผลอย่างที่ควรจะเป็น แต่ขอ กล่าวไว้ในที่นี้เนี่ยในตอนนี้นะครับว่า เมื่อเราพูดถึงเกิดผลคุณอย่าเอาการเกิดผลของคนอื่นเนี่ย มาเป็นบรรทัดฐาน ไม่ใช่เราไปมองคนอื่น และนี่คือผลที่เราอยากได้บางทีคนเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพราะมันมีที่เราเรียกว่ามีอีโก้อยู่เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยได้รับเกียรติในสังคมแล้วก็มีคนยกย่องดังนั้นความสำเร็จอะไรที่คนยกย่องเขาก็ไปหาสิ่งนั้นนะ เราต้องระวังในเรื่องนี้ ผมได้บอกแล้วบางคนเนี่ยนะพระเจ้าอาจจะเรียกให้เป็นคนที่อยู่แนวหน้าแต่บางคนนี้พระเจ้าอาจจะเรียกให้เป็นคนที่เสริม ผมเคยพูดถึงนะครับว่าบางคนพระเจ้าเรียกให้เป็นคนเริ่มต้นแต่ไม่ใช่เป็นคนที่ทำให้ สำเร็จ พระเจ้าเรียกให้เริ่มต้นที่เราเรียกเป็น starter แต่ไม่ใช่เป็น finisher คือเป็นผู้ที่ ทำให้เสร็จ พระดำริของพระเจ้าในงานของพระเจ้าเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้สำเร็จครบถ้วนบริบูรณ์เนี่ยพระเจ้าก็อาจจะเรียก คนนั้น ให้ทำอันนี้อีกคนหนึ่งก็มาสานต่อจนกว่ามันจะถึงที่ ความสำเร็จ เราก็ต้อง ดูตัวของเรา และคิดถึงตัวของเรา คิดให้เหมาะสม นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรถ้าเราจะเป็นผู้ไปส่งเสริมสนับสนุน คนอื่น เราก็เห็นตัวอย่าง ในพระคัมภีร์นะครับเปาโลเนี่ยมีทีมสนับสนุนส่งเสริมเนี่ย เยอะแยะเลยทีเดียว ก็ทำให้งานนั้นสำเร็จได้ ผู้ที่รับใช้พระเจ้าผู้ที่พระเจ้าเรียกออกไปเริ่มต้นก็จะต้องไม่มองว่า เราไม่ต้องการ ทีมเสริม เราก็ต้องคิดว่าการที่จะมีผู้ที่มาเสริมเนี่ยก็สำคัญ โมเสสก็มีอาโรนมาเสริม เปาโลก็มี ติโมธีทีตัสบาบัสและก็คนอื่นๆหลายคนที่เอ่ยชื่อในพระคัมภีร์เนี่ยมาเป็นสิ่งที่ เป็นผู้ที่มาเสริม พระเจ้าก็รู้ดีนะครับ ว่างานต่างๆเนี่ยคนเดียวมันทำไม่ได้ฉะนั้นจะต้องมีผู้ที่มาเสริม แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดไหน ขอให้เราได้เรียนรู้เถอะว่า เราสามารถเป็นภาชนะที่เกิดผลได้ ผู้ที่จะเกิดผลนั้นมันมีอะไรที่อยู่เป็นนกลไกที่อยู่ในตัวของเขาบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจ ประการที่หนึ่งก็อยากจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ ความปรารถนา นะครับความปรารถนา ซึ่งเป็นเหมือนกับไฟ นะครับที่ลุก เผาอยู่ในจิตใจเนี่ย ในเรื่องของ ความสำเร็จ คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ หรือทำให้ งานมันเกิดผลคนนั้นต้องคนที่มีไฟ ไฟที่ลุกอยู่ข้างในเป็นความปรารถนาที่ เผาอยู่ข้างในเนี่ย ว่าทำอะไรเนี่ย จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ถ้าคนไม่มี สิ่งนี้นะไฟ ของความปรารถนาที่จะให้ สำเร็จ อยากจะสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง ถ้าไม่มีไฟที่จะทำอย่างนั้น ถ้าจะไม่มี พลังผลักดันตัวนี้นะครับ มันก็สำเร็จไม่ได้ฮะ คุณจะมีความรู้ คุณอาจจะมีความสามารถ คุณอาจจะมีอะไรต่ออะไรนะครับที่อยู่ข้างใน แต่สิ่งทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ถูกผลักดันออกมาเป็นรูปของการกระทำจนกว่าเรามีความปรารถนาลึกๆข้างใน ด้วยเหตุนี้นะครับผมจะบอกอย่างนี้ว่า บุคคลที่มี ความประสงค์ที่ชัดเจนนะฮะ บุคคลที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีจุดมุ่งที่ชัดเจน ว่าเขาต้องการอะไรเขาจะทำอะไรเขาอยากจะเห็นอะไร เขาหลงไหลในสิ่งไรที่เขาอยากจะ ให้ชีวิตของเขาเนี่ยทุ่มเทไปในสิ่งนั้น ถ้าไม่มี สิ่งนี้นะครับ เราก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ ผมบอกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับว่าในตัวของผมเองเนี่ยไม่ใช่คนเก่ง มีคนที่เก่งกว่าผมเนี่ยนะครับ มากเหลือเกินถ้ารวมคนเก่งในหมู่ผู้รับใช้เนี่ยผมอยู่ท้ายๆ ถ้ารวบรวมคนที่มีความรู้ทั้งหลายทางศาสนศาสตร์ หรือว่าความรู้สามัญผมอยู่ท้ายๆ ผมไม่ได้ รู้มาก ถ้าจะพูดถึง การมีที่เรียก skill หรือว่ามัน ทักษะ ผมก็อยู่ท้ายๆไม่เคยมีทักษะ มากสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ช่วยให้ ชีวิตของผมเนี่ย ได้งานเป็นชิ้นเป็นอัน นั่นก็คือ ไฟที่อยู่ข้างใน ไฟที่เผาอยู่ข้างในอยากจะเห็นคริสตจักรเกิดขึ้น อยากจะเห็นคริสตจักรที่สามารถ ที่จะ ปกครองตัวเองสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองสามารถที่จะขยายไงอันนี้มันเผาอยู่ในจิตใจ เนื่องจากว่าในช่วงโน้นก่อนที่ผมจะเริ่มต้นงานนี้ก็มองไปทางนี้ ก็เห็นแต่คนที่คอยแบมือขอความช่วยเหลือ มองไปทางนี้ก็มีแต่ การทะเลาะกันในเรื่องของผลประโยชน์ที่ใครจะเกิด มองไปอีกทางหนึ่งก็ปรากฏว่าผู้นำทั้งหลายแหล่เนี่ย คนพื้นเมืองเกือบจะไม่มี เมื่อมองดูอย่างนั้นแล้วก็ มาสำรวจในจิตใจว่า เราจะให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินไปไหม แต่ว่าคนอื่นอาจจะบอกว่าโอเคไม่เป็นไรขนาดนี้ก็อะไรครับอยู่สบายแล้วรอดปลอดภัยแล้วก็ ครอบครัวก็ไม่เดือดร้อนตัวเองก็ไม่เดือดร้อนก็มีอนาคตดีอยู่แล้ว แล้วก็เอามือไปซุกหีบทำไม แต่ว่ามีสิ่งที่เผาอยู่ในจิตใจ ของผมในเวลานั้นว่า จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องไปบุกเบิกคริสตจักรเชื่อว่าคนไทยน่าจะบุกเบิกคริสตจักรได้ เชื่อว่าคนไทยนี่จะต้องสามารถที่จะสร้างคริสตจักรที่เติบโตขึ้นเลี้ยงตัวเอง และขยายออกเอง นะครับขยายโตขึ้น และปกครองตัวเอง ทำให้เจริญเติบโตขยายออกไปได้ด้วยตนเอง มันน่าจะทำได้ ผมก็ไปปรึกษาบางคน ก็มีคนที่หวังดีบอกเฮ้ย ทำทำไม ทำแบบนี้ก็ ลำบากว่าเปล่า ก็คนเยอะแยะเขาไม่ทำกันน่ะเอาแบบนี้ ให้คนอื่นเข้ามาตั้งองค์การอื่นๆข้างนอกมาตั้งแล้วก็เราก็ไปร่วมกับเขาแล้ว ก็โอเคแล้ว ก็นั่นเป็นความหวังดีความปรารถนาดีของเขา แต่ว่าข้างใน มันเผา ข้างใน ปรารถนาอยากจะเห็นคริสตจักรที่แข็งแรงเป็นคริสตจักร ภายในประเทศ ขอบคุณพระเจ้าที่ประเทศอื่นๆนะเฉพาะยิ่งผมประทับใจตอนนั้นมากก็คือว่าได้ยินถึงอะไรฮะ ความกล้าหาญของชาวเกาหลี ในช่วงนั้นอาจารย์โชก็มาเทศนาพูดถึงพี่น้องชาวเกาหลีเขา ทนยากทนลำบากเพื่อให้คริสตจักรเนี่ยสามารถที่จะ เจริญเติบโตได้ โอ้ท้าทาย อย่างมากๆ ก็ฝันนะ ไม่ใช่นั่งฝันเฉยๆนะ แต่ก็มันมีไฟลุกอยู่ จะต้องไปเริ่มต้น และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ ผมได้ออกไป แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ได้ยืนหยัดอยู่มาถึงทุกวันนี้โดยหลักการอันนี้แหละครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นก็คือว่าต้องมีไฟ ความปรารถนาอันแรงกล้า มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะนำ ผลที่เป็นที่ประจักษ์ ผมไม่ทราบว่าแต่ละคนเราเนี่ยนะครับที่อยู่ที่นี่เนี่ย เราเคย ตั้งใจ ในชีวิตอย่างไรบ้าง และเราได้ จุดไฟนะฮะ ทำให้ไฟนั้นมันได้ลุก โชติช่วงอยู่ไหม ความปรารถนาที่ผมมีอยู่นั้น มันก็ขยายออกมากขึ้นมากขึ้นนะครับหลังจากอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่ง แต่ว่า สรุปแล้วบอกว่าถ้าไฟข้างในมันมี อยากจะทำให้คิดถึง คาเล็บอายุทำไม80 ปีแล้วยัง มีไฟ นะครับที่ยังอยากจะไป ตีเมือง นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ถึงแม้อายุมากขนาดนี้ก็เชื่อว่าสามารถที่จะทำได้ ดังนั้นในวันนี้ผมก็อยากจะ หนุนใจนะฮะ พวกเรา บางคนอาจจะมีเป้าหมาย ในโซนของตนเอง ในกลุ่มเซลล์ของตัวเอง หรือว่าในเขตจังหวัดของตัวเอง เราก็จะต้อง ชัดเจนว่า เรามีความปรารถนา อะไร เราอยากจะเห็นในโซนของเราอะไรเกิดขึ้น เราอยากจะเห็นสมาชิกในโซนของเราเนี่ยเป็นยังไง เราอยากจะเห็นน้องเลี้ยงของเรา เป็นยังไง เราอยากจะเห็นงานที่เรารับผิดชอบอยู่เนี่ย เป็นอะไร แล้วก็ สิ่งนั้นที่เราอยากเห็นมันเป็นไฟลุกอยู่ไหม ถ้ามีแต่ความปรารถนา มันไม่มีไฟมันก็ไม่เคลื่อนการขับเคลื่อนมันไม่มี ใช่ไหมครับ ถ้าจะให้การขับเคลื่อนใดๆเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีไฟข้างใน นั้นสิ่งที่ผมอยากจะ หนุนใจนะครับ ในแต่ละคนนะที่ร่วมกัน รับใช้พระเจ้า นะครับ ให้ไฟ ที่อยู่ในหัวใจของพระเจ้า เข้ามาเผาผลาญอยู่ในจิตใจของเรา ไม่ใช่ไฟ แห่งความทะเยอทะยานในตัวของเรา ในพระคัมภีร์ก็สอนนะฮะมีไฟปลอมนะฮะ ใช่ไหมในสมัยของโมเสสมีการถวายเครื่องแต่ว่าไฟนั้นไม่ใช่ไฟที่มาจากพระเจ้า เมื่อผมพูดถึงไฟอันนี้เนี่ยที่ลุกโชติช่วงอยู่ มันไม่ใช่เป็นไฟของอีโก้ ทำไฟที่จะทำเพื่อแข่งกัน ไม่ใช่ไฟที่จะบอกว่าเราจะทำเพื่อเอาชนะ คนใดคนหนึ่ง หรือว่าเพื่อที่จะ ทำงานบางอย่างให้คนเห็นให้คน รู้สึกดีไฟอย่างนั้นมันไม่ใช่ไฟที่มาจากพระเจ้าไฟนั้นเป็นไฟปลอม แต่ไฟที่ต้องการที่จะลุกโชติช่วงอยู่ข้างในก็คือว่า ไฟแห่งความเร่าร้อนของพระเจ้าได้เผามาเผาอยู่ในจิตใจ ใช่ไหมครับ นั้นเราก็ต้อง อย่างเช่น ไฟอยากนำวิญญาณ ในไฟที่มาจากพระเจ้าใช่ไหมครับ ไฟอยากนำวิญญาณไฟอยากจะเห็นคนรอดไฟที่อยากจะเห็นคนที่เราทำงานด้วยนั้นเจริญเติบโตและแข็งแรงขึ้นไฟที่อยากจะเห็นสมาชิกที่เรา ดูแลอยู่นั้นเขามีความรักซึ่งกันและกันไฟอยากจะเห็นเขามาเรียนระวีรศึกษาไฟอยากจะเห็นเขาอธิษฐานไฟอยากจะเห็นความเจริญเติบโตในไฟอันนี้มันต้องเผาอยู่ในจิตใจถ้าความปรารถนาอันนี้ไฟอันนี้มันไม่มีเนี่ย เขาจะมาโบสถ์ก็ช่างไม่มาก็ช่าง นะครับ เขามาหรือไม่มาก็ไม่รู้ ถ้ามาก็ เป็นบุญของเขา ถ้าไม่มาก็เป็น กรรมของเขา ใช่ไหมฮะ โอ้กลุ่มของเรามี5 คนก็5 คนอย่างนี้ไม่เป็นไร เราต้องสัตย์ซื่อในความเล็กน้อย small but beautiful <laughs> ใช่ไหมเล็กๆแต่สวยงาม นะเราก็ แต่ถ้าที่จริงนั้นเป็นข้อแก้ตัวของอะไรครับความเยือกเย็นในจิตใจ ของเรา เราจะต้องมีไฟบอกว่าจะต้อง โตขึ้น ต้องเจริญขึ้นแข็งแกร่งขึ้นดีกว่าเดิมเราต้องมีไฟอันเนี้ยเผาอยู่ในจิตใจ อาเมนไหมครับ อันนั้นจากจะให้เราได้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ความปรารถนาที่จะสำเร็จผลเนี่ย มันจะต้องมี ถ้าจะทำให้สิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราใช้ท่านทั้งหลายไปเพื่อให้เกิดผลอันนี้นะจะสำเร็จก็คือว่ามันจะต้องมีไฟที่จะไปสำเร็จ มีไฟที่อยากจะไปตั้งกลุ่ม มีไฟที่อยากจะไปพบคน มีไฟที่อยากจะไปเยี่ยมเยียนมีไฟที่อยากจะไปรวบรวมคนมีไฟอันนี้จะต้องลุกอยู่ในใจของเรา ถ้าไฟอันนี้มีนะครับผมท้าได้เลยแหละครับสำเร็จแน่นอน นะครับ นักธุรกิจก็เหมือนกันถ้าไม่มีไฟ ที่เผาอยู่ในจิตใจว่าเขาจะต้องออกไปสำเร็จผลเนี่ย เขาก็จะรอคอยลูกค้าอยู่ที่บ้าน แล้วก็รอวันที่จะปิดร้าน ใช่ไหมครับ ผมก็เลยฝากไว้นะครับ ในวันนี้นะครับใน ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่า ต้องมี ไฟ แห่งความปรารถนาที่จะสำเร็จผล ลุกโชติช่วงถ้ามันมีขี้เถ้าต้องเขี่ยขี้เถ้าออก เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องลุกโชติช่วงอยู่ในใจของเรา อาเมนไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐาน
พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์